สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็จะพามารีวิว โรงแรมที่พักนะคะ ชื่อโรงแรมค่ะ ชื่อว่าโรงแรม Grand Centre Point Pattaya นะคะ ซึ่งอยู่ที่พัทยากลางค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ติดกับห้างเทอร์มินอล21เลยนะคะ ก็คือแบบว่าเราสามารถเดินออกประตูจากโรงแรมไป เข้าไปในห้างได้เลยค่ะ ตอนนี้พ่อกับลูกเขาก็คุยกันเรื่องชั้น F ค่ะ ก็คือว่าน้องพอใจเขาอยากไปชั้น F นะคะ เขาก็ถามป๊าป๊าว่าป๊าป๊าทำไมเธอไม่ book ห้องอยู่ตรงชั้น F อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าชั้น F ก็จะมีสระว่ายน้ำแล้วก็ศูนย์อาหารนะคะ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าพอใจมันไม่มีห้องพักตรงชั้นนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ศูนย์อาหารนะคะ น้องพอใจเขาก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าห้องที่เราพักค่ะ คือวิวจะมองไม่เห็นสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าวิวก็จะมองเห็นเมืองพัทยาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือชั้นที่ 19 นะคะ ที่เราพักค่ะ ตรงขวามือค่ะ ก็จะมีที่กดน้ำแข็งนะคะ มีน้ำแข็งให้บริการฟรี แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ก็คือเราต้องหยอดเหรียญนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ห้องพักค่ะ เราก็พักกันอยู่ที่ห้อง 1910 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็น Lucky Number มากๆเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องพักแล้วค่ะ น้องพอใจตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ น้องพอใจบอกแม่คะสวยมากๆเลยค่ะ คือน้องพอใจเขารีบวิ่งเข้าไปดูเลยนะคะ ว่ามันจะตรงปกไหมนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาค่ะป๊าป๊าก็บอกน้องพอใจนะคะ เขาก็เปิดให้น้องพอใจดูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับตอนนี้มาส่งวัดสภาแล้วครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟตรงนี้ให้นะครับด้านซ้ายมือเลยครับผม ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะมีเป็นส่วนของนะครับผมน้ำส้มนะครับผมน้ำอัดลมนะครับน้ำเปล่า ฝั่งนี้จะมีเป็นส่วนของชากาแฟนะครับผมแล้วก็ขนมตรงนี้สามารถทานได้หมดเลยนะครับไม่มีค่าบริการครับผม ตรงนี้จะเป็นถังน้ำแข็งคุณผู้หญิงสามารถเอาถังน้ำแข็งไปตักน้ำแข็งด้านหน้าได้เลยนะครับผม
ค่ะ
ได้ครับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้หน้าต่อไว้ด้านขวามือนะครับ
ค่ะ
ได้ครับ
This is my bed. หนูนอนนี่นะแม่
อือหือ
หนูชอบไปนี่หนูจะได้ดูดาวป๊าป๊านอนนู่น
Nej, på där får du inte sova.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พ่อกับลูกค่ะ ก็กำลังทะเลาะกันค่ะ น้องพอใจบอกว่าป๊าป๊าคุณหยุดพูดเลย ฉันจองเตียงใหญ่นะคะ <laughs> เขาไล่พ่อไปนอนที่นอนเด็กค่ะ <laughs> ป๊าป๊าบอกว่าไม่ได้ฉันจะนอนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แกล้งลูกสาวค่ะ
อุ้ยแม่มีขนมฟรีด้วย
นี่ก็จะเป็นทีวีค่ะ นี่ก็จะเป็นเตียงนอน
มีดาว
ไซส์ขนาดใหญ่นะคะ king size แล้วก็ข้างบนเพดานค่ะ ก็จะเป็นดวงดาวนะคะ แล้วก็จะมีเตียงนอนสำหรับเด็กค่ะ อุ้ยน่ารักมากๆเลย
หนูอยากให้เขามีดาวตรงนี้ด้วย
ดูค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะทุกคน
กลิ่นเหมือนแบบว่า
เดี๋ยวน้องจะให้ดูบรรยากาศ
ลาเวนเดอร์
ของพัทยายามค่ำคืนค่ะ อันนี้ก็คือระเบียงนะคะ
ป๊าป๊า จะได้
ระเบียงข้างนอกค่ะ ตรงห้องที่เราอยู่นะคะ มันจะมองไม่เห็นสระว่ายน้ำค่ะ ดูค่ะ ค่ะสำหรับราคา ที่พักนะคะก็คือ 1 คืนค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 โครนค่ะ เราก็คูณกับเงินบาทดูนะคะว่าค่าเงินบาทอยู่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ ณ ตอนที่ครอบครัวเราไปพักนะคะ น้องคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 3.28 ค่ะ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 4,800 หรือว่าประมาณ 5,000 นะคะ ต่อคืนค่ะ เราก็พากันพักอยู่ 2 คืนนะคะ เสียดายมากๆเลยค่ะ มีเวลาได้มาพักผ่อนน้อยมากๆเลยนะคะ ร่างกายยังปรับเวลาไม่ทันเลยค่ะ <laughs> ค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือ Tiffany Show ค่ะ ที่น้องชี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาพักอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ว่าห้องน้ำจะ เป็นยังไงนะคะ จะมี เรานั่งรถมานานมากเลยนะคะทุกคน ต่างคนต่างเหนื่อยค่ะ ส่วนนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็กว้างค่ะ ดูค่ะ มีแปรงสีฟันนะคะ ให้3อัน แล้วก็ มีโกนหนวด cotton bud แล้วก็หมวกอาบน้ำนะคะ แล้วก็ มีหวีด้วยค่ะ แล้วก็โลชั่น น้ำยาอาบน้ำ ครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็ยาสระผม ผ้าเช็ดมือ มีแก้ว2ใบ กระดาษทิชชู่ แล้วก็สบู่ล้างมือนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น rain shower นะคะ ฝักบัว สวยงามมากๆเลยค่ะ
Ja, ส้มตำ Nu sitter jag fast. Nu sitter jag fast.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่น้องกับครอบครัวนะคะ เราก็กำลังจะไปกินข้าวกันค่ะ ที่ตลาดรันเวย์นะคะ
เฮ้ยสวย
ตอนนี้นะคะ น้องปัจจัยอยากกินส้มตำมากๆเลยค่ะ แม่น้องเองก็อยากกินนะคะ หลังจากที่เรานั่งรถมาหลายชั่วโมงนะคะ แบบ รู้สึกทั้งง่วงนอนทั้งแบบทั้งหิวนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็เลยจะพากันไปกินก่อนนะคะ
Jag ska hitta
พอมาตอนกลางคืนนะคะ มันก็ทำให้น้องรู้สึกแบบเหมือนงงๆนะคะ
Om jag vill äta någonting kan du låta mig äta.
อ๋อ ตรงนี้ก็โรงแรมดุสิต
Mat får du äta.
Ja, maten är det
เดี๋ยวไง เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันที่ตลาดนะคะ
สวยมากเลยค่ะแม่
ค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืน ถ้าเมืองท่องเที่ยวก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ตรงขวามือก็เป็นชายหาดนะคะ ก็เป็นทะเล
Men pappa, det är faktiskt.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พากันมาถึงที่ตลาดรันเวย์แล้วนะคะ น้องก็ถามคนขับแท็กซี่ค่ะว่าชื่อตลาดอะไรนะคะ เขาก็บอกว่าชื่อตลาดรันเวย์ค่ะ น้องก็เจอส้มตำนะคะ น้องก็แบบน้องพอใจก็เห็น ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ ซึ่งเขาอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้งมากๆเลยนะคะ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆก่อนพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราอยากกินอะไร เดี๋ยวเราค่อยเดินมาสั่งนะคะ เพราะว่าที่ตลาดตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีโต๊ะนะคะ โต๊ะเก้าอี้ให้กับลูกค้า นั่งกินข้าวที่นี่ค่ะ ดูค่ะทุกคนปลาเผากุ้งเผาน่ากินมากๆเลยนะคะ คือแบบ น้องเลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคนอยากกินหมดทุกอย่างนะคะ เห็นอะไรก็อยากกินอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องพอใจนะคะ แม่ขาหนูอยากกินนู่นกินนี่อุ้ยแบบ เห็นแล้วแบบสงสารลูกมากๆเลยค่ะทุกคน อย่าว่าแต่สงสารลูกนะคะ สงสารทั้งตัวเองค่ะ คือแบบว่าเหมือนประมาณว่าแบบ นะมันคือสวรรค์ของคนไทยในต่างแดนจริงๆเลยนะคะ กับการที่เราได้กลับมาบ้านนะคะ ได้กลับมาเมืองไทย ได้มากินอาหารไทยแล้วแบบ มองไปทางไหนนะคะ ก็มีแต่อาหารบ้านเรา น่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ น้องพอใจก็เห็นพวกน้ำปั่นนะคะ น้องพอใจว่าแม่เดี๋ยวหนูมาสั่ง ป๊าป๊าบอกว่าโอเคพอใจเธออยากกินอะไรเธอซื้อหมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็บอกอย่างเงี้ยนะคะ น้องพอใจบอกว่าป๊าป๊าคุณคิดว่าฉันจะกินได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ป๊าป๊าก็บอกว่าฉันแซวเล่นพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูค่ะทุกคนโอ้ย ดูค่ะปลาดุกย่างไก่ย่างโอ้ย น้ำลายไหลเลยนะคะ ข้าวโพดแล้วก็ไออันนี้น่าจะเป็นโรตีหรือเปล่าคะหรือว่าแพนเค้ก เนี่ยค่ะพวกปลาหมึกย่างนะคะน้องก็กะว่าจะมาซื้อปลาหมึกย่างค่ะทุกคน แต่ลืมค่ะพอตอนที่เราสั่งกับข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะพอกินแล้วแบบ เหมือนว่าคือมัน plan ว่าจะกิน ให้เยอะได้มากที่สุดอะค่ะ แต่พอเรากินเข้าจริงๆแล้วเรากินได้แค่นิดเดียวเองค่ะเพราะว่าหนึ่งละเราเดินทางมาตลอดทั้งวันเลยนะคะแล้วก็แบบนั่งทั้งวันกว่าจะถึงไอ้ที่หมายนะคะแล้วก็มันเหมือนว่ามีลมในท้องเยอะ แล้วทีนี้พอเราหิวเยอะๆค่ะเราก็กินได้ไม่เยอะนะคะแล้วก็มีลมภายในท้องแล้วก็ลมออกปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มเสร็จแล้วนะคะกลับไปถึงโรงแรมค่ะ ก็คือแบบว่า เข้านอนได้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะน้องก็รู้สึกท้องเสียนะคะ น้องก็ถามป๊าป๊าว่าเออป๊าป๊าคุณรู้สึกอาการแบบเกี่ยวกับ ระบบทางเดินกระเพาะอาหารของคุณหรือเปล่าเพราะว่าฉันรู้สึกท้องเสียอะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรนะน้องพอใจบอกว่าแม่ขาหนูก็รู้สึกแบบ แสบท้องนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่แสบท้องท้องเสียนะแต่ว่าแสบท้องแบบว่าเหมือนเป็นโรคกระเพาะค่ะ แต่สำหรับแม่น้องนะคะก็คือรู้เลยว่าเป็นท้องเสียค่ะเพราะว่าเหมือนเราหิวมากๆอ่ะแล้วพอเรามากินค่ะกินเร็วด้วยแล้วกินแบบ ไอเนี่ยค่ะมันก็คงจะทำให้เราแบบ รู้สึกท้องเสียนะคะ เนี่ยค่ะเราก็สั่งปลาเผาร้านนี้นะคะก็คือแบบว่าป๊าป๊าชอบน้ำจิ้มเขามากๆเลยค่ะป๊าป๊าบอกว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวมากลับไทยครั้งหน้านะคะเดี๋ยวเรามากินปลาเผากันที่ตลาดนี้อีกนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดกลับไทยอีกครั้งหน้านะคะเราก็จะแบบว่า ตะเวนหากินอย่างเดียวนะคะแล้วก็แบบประมาณว่าแบบ ป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวเราก็เช่าพักโรงแรมแต่ละที่แบบว่าให้ไม่ แบบว่าอาทิตย์หนึ่งอยู่โรงแรมนี้อีก3วันอยู่โรงแรมนี้อีก3วันอยู่โรงแรมนี้นะคะก็คือเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็บอกว่าเราจะได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ดูค่ะข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อยค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่มะม่วงไอ้ อะไรอะคะเขียวเสวยนะคะแต่ว่า มันเป็นมันไม่ใช่มะม่วงน้ำดอกไม้แต่ว่ามันเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ดูค่ะอาหารทะเลอาหารซีฟู้ด น้ำลายสอนะคะ <laughs> เห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลยนะคะ ก่อนจะกลับโรงแรมนะคะ เราก็แพลนกันว่าเดี๋ยวจะซื้อไอ้ผลไม้ค่ะ ก็คือแบบว่าป๊าป๊าเขาชอบกินลำไยนะคะ น้องพอใจก็อยากได้ผลไม้ค่ะ ที่เขาหั่นเป็นแพ็คนะคะ ขายเป็นแพ็คอะค่ะ ที่มีผลไม้หลายๆอย่างรวมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอน้องถามนะคะ ก็คือแบบว่า น้องจะถามราคาค่ะว่าแบบราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แบบเหมือนประมาณว่าพ่อค้าเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ คือแบบเขาไม่สนใจเราเลยค่ะทุกคน <laughs> น้องก็กะว่าน้องจะซื้อแบบว่าแบบ ลำไยแล้วก็ไอ้ ทุเรียน แต่ว่าทุเรียนน้องก็จะกินที่นี่นะคะป๊าป๊าบอกว่าไม่ให้ไปกินที่นู่นค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็จะซื้อลำไยแล้วก็สับปะรด แล้วก็ทุเรียนแล้วก็ไอ้ผลไม้ที่เขาหั่นเป็นแพ็คค่ะ เนี่ยค่ะ ผลไม้ที่เขาหั่นเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ น้องพอใจอยากกิน พอแม่น้องถามพ่อค้าแม่ค้านะคะ ไม่มีใครสนใจเราเลยค่ะ ก็คือแบบว่าเขาสนใจขายให้คนต่างชาติเนี่ยค่ะ ซึ่งน้องเองก็ เข้าใจค่ะ ก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคะ น้องพอใจก็พูดแซวนะคะว่า แม่ขาถ้าป๊าป๊าเดินมากับเรานะ เขาต้องขายให้เราแน่ๆเลย เดี๋ยวพอกินอิ่มแล้วหนูจะให้ป๊าป๊าพาหนูไปซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผลสุดท้ายแล้วพอกินอิ่มแล้วนะคะ ก็คือแบบก็ไม่ได้คิดสนใจว่าอยากจะกินอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะว่า หนังท้องตึงหนังตาหย่อนแล้วค่ะ คือเราอยากนอนมากๆเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะพากันกินข้าวค่ะ น้องพอใจกินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ แล้วก็ตูดไก่ย่างค่ะ ก็ได้ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ คือเรากินตอนนี้ไม่ได้นะคะ เหมือนว่าพากันอิ่ม แล้วก็หิ้วกลับไปที่โรงแรมค่ะ ไปกินที่โรงแรมนะคะ แม่น้องก็สั่งส้มตำค่ะ ส้มตำอร่อยมากๆเลยนะคะ น้องก็เบิ้ล2ครกเลยค่ะ <laughs> ครกแรกนะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนประมาณว่าคือเราไม่รู้ว่าพริกเขาเผ็ดไม่เผ็ดนะคะ น้องก็บอกว่าเอาไม่เผ็ด เขาก็ใส่ให้3เม็ดค่ะ แล้วทีนี้แบบว่ามันเผ็ดมากๆเลยนะคะ น้องพอใจกินไม่ได้ แม่น้องก็ เลยกินครกนี้ให้หมด แล้วก็ไปสั่งอีกครกนึงมาให้น้องพอใจกินด้วยนะคะ ค่ะ ในระหว่างที่เราเดินกลับที่โรงแรมนะคะ ก็คือว่าเราก็เดินผ่านร้านนวดพอดีเลยค่ะ เราก็เลยแวะนวดก่อนนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าที่รัก เดี๋ยวเราแวะนวดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกน้องก็บอกว่าเอา1ชั่วโมงนะคะ ป๊าป๊าเลยบอกว่าพอเหรอ1ชั่วโมง เอา2ชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือโอกาสเป็นการนอนพักผ่อนไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็เลยแบบว่าถามไอ้พนักงานนวดนะคะว่าแบบ พี่2ชั่วโมงได้ไหม มีเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีลูกค้าบุ๊กต่อไหม เขาก็เลยบอกว่าไม่มีค่ะ เราก็เลยแบบว่าโอเค ถ้างั้นเอา2ชั่วโมงนะคะ น้องพอใจสบายมากเลยนะคะ ดีใจได้นวดค่ะ ตอนแรกแม่แซวนะคะว่าแบบน้องพอใจไม่ต้องนวดหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าถ้านวดก็เอาแค่1ชั่วโมง มีการงอนแม่นะคะ แล้วทีนี้ก็มีการถามพ่อค่ะป๊าป๊ามาม่าจะให้ฉันนวด1ชั่วโมง ป๊าป๊าเขาก็ไม่รู้นะคะว่าน้องพูดแซวนะคะ เขาก็เลยว่าทำไม นวด2ชั่วโมง คนละ2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องพอใจเขาก็หันมาค้อนแม่นะคะ แบบว่าแบบ แม่ขาป๊าป๊าให้นวด2ชั่วโมงได้ค่ะ น้องก็เลยบอกว่าพอใจโอเคถ้า2ชั่วโมงได้ แต่ว่าหนูต้องห้ามเล่นโทรศัพท์นะ หนูต้องนอน หนูต้องเอาความรู้สึกแบบ ให้มันรู้สึกแบบว่าเหมือนสบายผ่อนคลาย เราจะได้รู้สึกถึงแบบว่าน้ำหนักมือนวดอะไรเงี้ย เราจะได้ผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วนะคะ น้องพอใจบอกว่าแม่ขาสบายมากๆเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับไอ้หมอนวดที่นวดให้น้องนะคะ แบบเป็นผู้ชายค่ะ มือนิ่มมากๆเลยค่ะ เราก็แพลนกันว่าเราจะมานวดอีกรอบนะคะ แต่เสียดายมากๆเลยค่ะ ไม่มีเวลานะคะ ก็หวังว่าถ้าเกิดปีหน้าเราได้กลับไทยนะคะ เราก็จะไปนวดที่ร้านนี้อีกค่ะ ก็หวังว่าคงจะได้เจอหมอนวดคนนี้อีกนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องและครอบครัวค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามทุกการรับชม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจหรือว่าทุกการกดไลค์นะคะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องและครอบครัวค่ะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย